ตอนนี้เราอยู่กันที่แมคโครโคราชนะครับ ทีนี้ คือตั้งใจจะหมูสามชั้นไปทอดน้ำปลาให้แม่บ้านกิน แต่ว่าหมูสามชั้นไม่มีอะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนเมนูแล้วกัน เอาเป็น สันในทอดกระเทียมดีกว่า แม่บ้านน่าจะชอบอยู่ โอเคได้ขอตัวไปเรียกหมูกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยละ ก็มาถึงตั้งนานแล้วแหละ ก็เตรียมของเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยละ แต่ทีนี้เราจะมาหมักหมูกัน ใส่เข้าไปเลย อันนี้เป็นซอสหอยนะครับ อันนี้ก็เป็นซอสปรุงรส ใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ใส่เข้าไปเลย อันนี้เป็นน้ำตาล ใส่น้ำตาลนิดนึง พอละ โอ้โห ไม่นิดละ <laughs> โอเค เดี๋ยว ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปคนก่อน เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนทอดอยู่นะครับ โอเค เจอกัน แล้วก็ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็เจียวให้มันออกเหลืองๆนะครับ ให้มันหอมๆ หลังจากนี้เราก็จะตักกระเทียมออก แล้วก็เอาหมูลงไปทอดนะครับ โอเค หลังจากที่เราเจียวกระเทียมเสร็จนะครับ เราก็เอาหมูลงไปทอด ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะออกเหลืองๆ จนกว่าเขาจะสุกอะครับ พอเขาสุกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปให้แม่บ้านชิมกัน เดี๋ยวเราก็ชิมที่ว่าจะอร่อยเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนหมูสุกแหละ ไป หมูใกล้จะสุกแล้ว ไหม้ปะเนี่ย ควันเยอะไปหน่อย <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ เป็นอะไรนะ สันในทอดกระเทียม เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านชิม อ่ะ ชิมได้ ใส่น้ำจิ้มด้วย โอ้ย นานเกิน เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหม
เออ
โกหกป่ะ
ไม่ได้โม้
โอเคถ้าเกิดว่า
น้ำจิ้มอร่อย
ฮะ
น้ำจิ้มอร่อย
ไม่ใช่หมู
อร่อยเลย
เถอะ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่ EP หน้าเราจะทำอะไรกันต่อก็ฝากกดติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย